รายได้ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ผู้พิการครับ
อืม
กับ คนแก่ของแม่ครับ
ครับ ดวงตาบอดสนิทเลยใช่ไหมพี่อืม
อันนี้สองข้างเลยครับต้อหินเฉียบพลัน
สาเหตุเพราะว่าที่ว่าน้ำท่วมแล้วก็ไป เอาน้ำสกปรกอะไรเงี้ยนะอืม
แบคทีเรีย ใช่ครับ
ครับ อืม
เมาไม่ขับนะครับขับร้องโดยพี่ต้อยหมวกแดงสังกัดอาสยามนะครับชื่อ
ครับ อืม
เมาไม่ขับกลับไม่ถึงบ้านเชื่อผมเถิดท่านเดี๋ยวเกิดอันตรายมีข่าวรถชนคนตายเสียหายมากมายก็เพราะฤทธิ์สุรา คนดีๆกลายเป็นคนเลวเลยต้องตกเหวถูกสังคมตรีตาเพราะความเมาจึงขับรถซ่าแซงท้ายแซงท่ายังก้าวผ่าไฟแดงมานี่ครับ
ครับ ครับ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจใช่ไหมครับพี่
ครับ
อืม
ชื่อเฉลิมสุขสุขเจริญนะครับในฉายาวงการลูกทุ่งชื่อบอยแว่นตาใสนะครับเคยแต่งเพลงให้กับ
ครับ ครับ
ต้อยหมวกแดงเพลงเมาไม่ขับได้โล่ประธานจากฟ้าหญิงอุบลรัตน์ปี 2548 เอามารณรงค์เมาไม่ขับในงาน ปี 2549 จัดโดยสสสนะครับแล้วก็เคยแต่งให้กับเจเน็ตเขียวหญิงลียิ่งยงยอดบัวงาม
อืม
ธันวาราศีธนู
ครับ
อัมพรแหวนเพชร
อืม
ดำรงวงทอง
อืม
สุดาศรีลำดวน
ครับ
ครับแล้วก็เคยทำดนตรีให้ธันวาราศีธนู
อืม
หญิงทิติการ ลูกปัดพิมพ์ชนกแล้วก็พิมดาอาสยามแล้วก็อีกมากมายครับ
อืม
และเมื่อปี 2554 เกิดน้ำท่วมใหญ่ครับ
อืม
ผมก็ เกิดอุบัติเหตุ คือล้มในน้ำนะครับ และน้ำมันดำ
อืม อืม
ผมก็ตาผมก็ไปโดนน้ำคำ
อืม
ผมก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอยู่ประมาณสัก ครึ่งเดือนเพราะไปไหนไม่ได้ครับ ช่วงนั้นน้ำท่วมลำลูกกา
อืม
จนน้ำแห้งผมก็ไปหาหมอราชวิถีบอกว่า แบคทีเรียขึ้นตาไปดึงต้อหินให้มาเป็นต้อหินเฉียบพลันครับ
อืม
ก็เลยตาบอดตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมาจนปัจจุบันครับ ก็คืออาศัยอยู่กับแม่แล้วก็หลาน2คนแล้วก็ลูกชายครับ
อืม
จากป่วยก็คือ อยู่แบบ ยากลำบากครับ เพราะว่าไม่เคยรู้จักโรคต้อโรคอะไรเลยครับ ก็เลยไม่ได้ระวังว่าจะต้องทำยังไง
อืม ครับ
ทีนี้ตาบอดก็ งานก็ ไม่ได้ทำก็ จนอยู่ไปอยู่ไปก็ตังค์ที่เก็บไว้ก็หมด
ครับ
ก็เลยต้องโทรขอยืมศิลปินหรือว่านักดนตรีเพื่อนๆในวงการนะ
อืม
ยืมจนแบบว่าเขาไม่กล้ารับโทรศัพท์เลยครับ
อืม
ก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าถ้าหนูทำดนตรีได้ก็หาซื้อเครื่องดนตรีสักชุดหนึ่ง
อืม
ก็คือเอามาเลี้ยงชีพอย่างเช่นคีย์บอร์ด
อืม
คอมพิวเตอร์ ไมโครโฟน ลำโพง
ครับ
sound card อย่างเงี้ย เพราะผมเพิ่งไปเรียนคอมพิวเตอร์คนตาบอดมาสามารถทำงานได้
อืม
เพราะผมเคยเป็น sound engineer ตอนตาดีนะครับ
อืม
เพื่อจะมาหาเลี้ยงชีพ อยากได้ทุนสักก้อนมาซื้อเครื่องดนตรีนะครับ
อืม อืม
ว่าเจเน็ตเขียวร้องเพลงไว้เจอกันใหม่เด้อค่า ค่อยอยากดัง อัมพรแหวนเพชรก็ร้องเพลง
อืม
น้ำตาหล่นบนรถไฟฟ้า แล้วก็ไหนบอกว่ารักจะออกอีกสักวันสองวันเนี่ยครับ แล้วก็สุดาศรีลำดวนร้องเพลงดีแต่หึง
อืม อืม
ดำรงวงทองร้องคู่กับอัมพรแหวนเพชรชื่อเพลง หนุ่มบ้านไกลใจรักจริงครับ แล้วก็
อืม
คู่แฝดเล็กใหญ่อาสยามอยากให้เธอรู้ ครับ แล้วก็วันชนะเกิดดีครับร้องไป3เพลงครับ
อืม
แล้วก็ที่ทำดนตรีก็มีเพลงของธันวาชุดผู้หญิงหลายใจ
อืม
แล้วก็หญิงทิติการชื่อชุดอ้ายซีโรดแล้วก็ลูกปัดพิมพ์ชนกร้องเพลงเพื่อพ่อ
อืม
แล้วก็พิมดาสยามเพลง จะเพลงอะไรผมจำไม่ได้ค่อยได้แล้วครับมันนานแล้วครับ
อืมไม่เป็นไรครับ